ผมขับวินมอไซค์ครับเก๋งเขาได้เบี่ยงหักออกครับแล้วผมก็ล้มไปไม่รู้ตัวเลยครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ก็ไปรักษาตัวโรงพยาบาลเอาขาไว้ไม่ได้ต้องตัดขาออกครับยังไม่ได้รับสักบาทเลยครับเขาแค่เสนอค่ามนุษย์ค่าไสยธรรมครับแค่ 3,000 บาทครับ
สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามเพจศูนย์วัตถุมงคลคู่บุญคู่บารมี ได้ของแท้ได้ของมงคล ไม่ต้องไปถึงวัด วัตถุมงคลที่ทำไว้ในเพจเพื่อเผยแผ่บารมีธรรมของพระเกจิอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็พยายามจะเอามาลงให้เป็นของมงคล ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับทนายอนุวัฒน์ครับวันนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุจราจรเรื่องก็คดีนี้ก็มีอยู่ว่าเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับที่ขับรถจักรยานยนต์นะครับไปประสบอุบัติเหตุมีรถเทรลเลอร์วิ่งมาตามหลังรถจักรยานยนต์นะครับก็เลยเหยียบขารถจักรยานยนต์นะครับก็คือต้องรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดครับตัดขาหนึ่งข้างซึ่งภายหลังเกิดเหตุเนี่ยเรื่องก็ถึงพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งในชั้นตำรวจตอนแรกเนี่ยคนขับก็เหมือนมีท่าทีคู่กรณีคนขับรถเก๋งเนี่ยก็มีท่าทีว่าจะยอมรับผิดนะครับแล้วก็ให้ไปเคลียร์ค่าเสียหายกับประกันซึ่งก็เหมือนจะไปได้ด้วยดีว่าคนขับรับผิดแล้วแต่เรายังลืมตัวละครลับอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังโผล่มาไม่ถึงนะครับนั่นก็คือตัวแทนของประกันพอตัวแทนของประกันมาถึงเนี่ยก็ไปบอกคนขับว่าเฮ้ยคุณไม่ผิดนะคุณอย่าไปยอมรับผิดได้ยังไงทีนี้เป็นเรื่องเลยทีเนี้ยคนขับก็เลยกลับคำให้การนะครับรถเก๋งเนี่ยกลับคำให้การว่าตัวเองไม่ประมาทพอตัวเองไม่ประมาทปุ๊บเนี่ยประกันก็ได้ทีเลยบอกว่าคนขับฉันไม่ประมาทฉันไม่จ่ายพอไม่จ่ายปุ๊บเรื่องมันก็ยื้อกันมานะครับสุดท้ายเนี่ยผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจมาหาเราก็คือซึ่งมาหาสำนักงานกฎหมายวงศกรของเรานะครับซึ่งพอมาหาเราเราก็รวบรวมข้อมูลหรือพยานหลักฐานต่างๆเพื่อยื่นคำเสนอข้อพิพาทต่ออนุญาโตตุลาการครับซึ่งความยากง่ายของคดีนี้ ด้วยความที่ว่าคนนึงก็บอกว่าตัวเองไม่ประมาทอีกคนนึงก็บอกว่าตัวเองไม่ประมาทความยากง่ายก็คือการนำเสนอพยานหลักฐานต่ออนุญาโตตุลาการเพื่อที่จะให้อนุญาโตตุลาการเนี่ยเชื่อว่าฝ่ายคนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยไม่ประมาทซึ่งทางเราเนี่ยก็ทำอยู่ก็คือมีไม่ว่าจะเป็นลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองเอาโดรนออกไปบินถ่ายลักษณะถนนจนในที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการสืบพยานไปนะครับสุดท้ายอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็วินิจฉัยแล้วว่าคนขับรถเก๋งเป็นฝ่ายประมาทแต่เพียงฝ่ายเดียวท่านวินิจฉัยไว้เลยว่าความเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากคนขับขี่รถเก๋งเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวเลยกับคนขับรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งท่านเนี่ยเชื่อว่าพยานหลักฐานของเราดีกว่าของเขาแล้วก็เลยชี้ขาดให้ได้รับเงินเนี่ยค่าเสียหาย รวมประมาณล้านกว่าบาทนะครับสำหรับเคสนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างได้อย่างดีว่าเหตุใดเราถึงต้องมีทนายความดำเนินเรื่องให้นะครับเอาจริงละการยื่นข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าประชาชนสามารถทำได้เองแต่ทีเนี้ยคุณทำได้เองก็จริงแต่คนที่มาสู้คดีกับคุณก็คือประกันเขาใช้ทนายสู้คดีกับคุณเขาไม่ได้ใช้คนทั่วไปเหมือนคุณที่จะไปสู้อันนี้คุณเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วถ้าคุณไม่มีทนายยังไงก็สำหรับเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้เนาะหากมีคลิปอะไรหรือมีเหตุการณ์อะไรก็ติดตามไว้ด้วยนะครับฝากในแฟนเพจใน YouTube หรือใน TikTok นะครับกดติดตามไว้เผื่อมีข้อมูลข่าวสารอะไรอัปเดตจะมาอัปเดตกันให้ฟังกันสวัสดีครับ